สวัสดีครับผม Eternal Art ครับมาพบเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 แล้วนะครับผมก็มาดูกันนะว่าได้อะไร ว้าวอะไรพลังงานตั้ง10ก้อนนะแล้วก็ เริ่มสะสม 10,000 หยวนเปานะผมก็ได้สัตว์เลี้ยงโง่ๆมานะผมกับอาหาร50อันขอบคุณครับ 15,000 ได้เนี่ยครับอาวุธระดับ 17 นะครับผมแล้วก็ที่ห้าไป60ก็ไม่ได้แย่นะโอเค แล้วก็ 2,000 หยวนเปาได้อะไรวะอ๋อนี่ใช้จ่ายร้านค้านะผม ยังไงทุกคนก็ถึงนะผมรู้ว่าภารกิจนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ โอเคเรียบร้อยหลังจากที่เรารับของต่อไปเรามาดูกิจกรรมมันดีกว่านะผมกิจกรรมของวันนี้นะผมเติมยอดเดียวครับผม100 บาท ก็5ผมซื้อไปแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อนี่นะนี่ ยาอึดปั๊บผมรับมันเลย5แพ็คนะผมเพราะผมต้องการเลเวลที่9กระโดดนั่นเองนะครับปึ๊บรับมา ปั๊บรับมาอีก ปึ๊บ โอเคครับต่อไปก็300หยวนเปานะที่มันพ่วงมาด้วยเพราะว่าผมจะซื้อไอ้ภารกิจดวงดาวนั่นเองนะผมมันก็เลยแถมมาด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมีวัตถุดิบ20อันนี้เราซื้ออะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่นะ หรือว่าเรานี้ดีวะแต่นี้น่าสนใจนะต้อง40เอา จำจิ้มมะเขือเปาะแปะเอานี้แล้วกัน20อันวัตถุดิบมาก่อนโอเคครับต่อไปก็อันนี้เติมแบบรวดเดียวนะสะสมกันเติมแบบรวดเดียวโอเควันนี้ก็เติมไปแล้ว800นะผมรับมาก่อนเลย อันนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีนะเดี๋ยวขอเลือกก่อนอีกทีรับทีหลังได้ไหมเพราะว่าถ้ามาขาดอะไรผมจะรับอันนั้นนะผมแล้วก็วันนี้ผมดวงดีเป็นพิเศษเลยเว้ยทุกคนมันแม่งมาว่ะอย่าของจริงเอาว่ะเอาเรื่องละมาครับ 400กองมาเลยไงทุกคนแล้วก็ อันนี้ 1,400แต่จริงมันราคาประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมดูแป๊บเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ดิมันมีขายในนี้หรือเปล่า 1,400เพิ่มขึ้นอีกตั้ง400แต่ก็ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า ผม ก็คือผมจะซื้อมาแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ลงเอาทองนะ คือผมจะไปให้ไกลที่สุดละในยอดกษัตริย์นะก็เลยต้องเอาสักหน่อยนะผม มาเลย 14,000นะผม 1,000นะผมอันนี้อีก 2,500นะผม250เท่ากับ1/4ของเมื่อวานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังพอมีสิทธิ์ที่จะลุ้นหรือเปล่า แล้วก็วันนี้เป็นกองทุนวันที่7แล้วนะผมเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะรับอะไรกันดีนะแต่ผมเล็งไว้เยอะอยู่ อันนี้ผมเล็งไว้แล้วกล่องแรกๆเนี่ย ก็คือ เนี่ยแหละผมว่าจะเอา เนี่ยครับอันนี้ผมก็จะเอานี่นะเพราะว่ารู้สึกว่าผมต้องใช้เยอะค่อนข้างที่เยอะนะก็เลยจะเอานี้มาก่อน ปั๊บ แล้วก็ 4,000 อันนี้คือไคลแม็กเลยอันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรจริงๆเพราะว่า ผมเล็งไว้อันนี้เล็งไว้ค่อนข้างเยอะนะ ผมเล็งสัตว์เลี้ยงไว้อะสัตว์เลี้ยงไม่สัตว์เลี้ยงก็อันเนี้ย ไอ อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าผมแลกในกิจกรรมดอกไม้เนี่ยมันก็ได้มา3อันเลยนะ อะไรดีวะ skill ดวงจิตโจมตีผมว่าเลเวลผมยังไม่ค่อยถึงเร็วนี้หรอกมั้ง อย่างนี้น่าสนใจเนี่ย20เศษละ แต่ให้เทียบความคุ้มค่าแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ถ้าตีตัวที่ถูกที่สุดนะประมาณตัวละ750 บาทอ่ะอันนี้ตีราคาเม็ดหนึ่งกับเม็ดหนึ่งก็ประมาณราคามันก็พอกันนะ2ตัว2อันเนี่ยมันจริงๆถ้าเป็นผมนะผมน่าจะเลือกไอ้นี่แหละ สัตว์เลี้ยงนะเพราะว่าผมยังต้องใช้อยู่นะผมเอามาก่อนเลยแล้วกันปึ๊บรับของมารับของมาครับผมอ๋อนี่วันที่14นะอย่างที่บอกไปก็เอาสูตรซิกมาก็ได้ จริงๆก็ไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่าเอาอะไรเอาอันไหนมาแล้วก็แลกเป็นเศษอยู่ดีนะผมอ๋อกินไก่ย่างครับผมรับมาปั๊บ มีอะไรรับมาปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปเราจะกวาดล้างด่านกันนะผมให้เราเลเวล85เนาะพอเราเลเวล85เราก็จะมาอัพของกันนะผมซึ่งตอนนี้ผมมีพลังงานอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกัน อย่าว่า ถุงพลังงานน่าอยู่ตรงท้ายๆหน่อย ปั๊บมาแล้วผม160นะผมน่าจะถึงนะคาดว่า โอเคเดี๋ยวผมจะกวาดล้างด่านพวกนี้นะว่า ต้องไปให้ไกลที่สุดนะผม ส่วนดอกไม้ก็ได้จะได้การันตีแล้ว3วันนะผม โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่85นะพลังงานเหลือ45ลูกก็ถือว่า ก็ยังโอเคนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผม ว้าวแต่ตอนนี้แหละเราต้องปั้นตัวผมอย่างแรกเลยเนี่ย ไอ้นี้เดี๋ยวค่อยรับทีเดียว เพื่อแบบเป็นพลังงานที่เราอยากได้นะผมอันนี้อัพเลยครับผม170ปึ๊บ พลังขึ้นมาอีกนิดเดียวครับนิดเดียว <laughs> เหมือนเยอะนะแล้วก็อันนี้เราสามารถขึ้นเป็น2ดาวได้นะผมบวกจำตี300คิดที่ข้อบวก 4% ก็คือเราสามารถเลือกมาได้เลยนะ เอาล่ะ งี้ก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวมาเดี๋ยวเราจะอัพของก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันนะผม มีปะ30ผมต้องเลือกมาอีกกล่องหนึ่งปะ อ๋อกล่องวัตถุดิบนี่ผมจำได้ว่าเหลืออยู่นะ อ๋อเลือกคันสูงนี่ คอมโบอาวุธจุดทันสีแดงนะผมเขาก็เลื่อนลงล่างสุดเนาะ ผมจะเอานี้มา3ได้45นะแล้วก็เอานี้มา2ปั๊บ150ซึ่งเมื่อกี้มันใช้เท่าไหร่นะ30อันใช่ไหมผมก็จะเอามา30อันนะผม แต่ตอนนี้ผมมีอยู่นิดหน่อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับผมจะได้ทำให้คุ้มค่าที่สุดนะ ผมต้องการ23อันโอเคจัดเลย 23อาวุธยุทธันนะผม สีแดง อยู่ไหนวะ นี่ไง23ปั๊บโอเค แล้วเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าดาบ2ดาวมาปั๊บโอ้โห เอาเรื่องจัดแต่ damage ขึ้นมานิดเดียวนะต้อง3ดาว อันนี้ก็ขาดอีก10 15ได้ชุดเกราะ2ดาวนะผม ชุดเกราะ2ดาวก็จัดไปครับรออะไรล่ะ15เศษครับชิวๆ ผมเหลืออยู่37 3 4 15นี่ไงแต่เพราะว่าซอยไม่น่าทันละ2ดาวนะแบบ ลบหลีก 4% นะผมป้องกันบวก300นะไหนดูสร้อยดิ สร้อยนี่30เลยว่ะโอ้โหเอาเรื่อง อ้าวอันนี้ได้เลยว่ะ18พอดีนะประเด็นนะอย่างเจ๋ง เดี๋ยวลองดูสร้อยก่อนแล้วกันเพราะว่าผมต้องการเลือดที่ค่อนข้างที่เยอะนะผม ไหนว่าสร้อย30เย็ดเป็ดขาดว่ะ เอ้ยผมมีทางเลือกละ ผมเอานี้มาใช่ไหม ปั๊บ แล้วผมก็ไปซื้อในร้านค้านี่ไง8อัน ร้านค้าข้ามเซิร์ฟใช่ไหม8อัน 8,000 โอ้โหเชี่ยขาดเยอะเหมือนกันนะ งั้นไม่เป็นไร งั้นเรานี่ก่อนก็ได้ ปึ๊บ เพราะว่ายังไงซะไอ้อันนี้ผมก็ไม่น่าจะพอละ นั่นไงขาดจริงด้วยโอเคอย่างน้อยก็2ดาวค่อนข้างที่จะโอเคละ ต่อไปผมจะขึ้น บวก10แล้วกันไหนลองดูดิว่าการที่จะขึ้นบวก10ของเราเนี่ยมันไหวขนาดไหนนะผมโอเคก็ดีเลยเดี๋ยวเราจะไปโยกตัวคอนก่อนผมซึ่งที่เราได้ฟรีมา1ตัวคือเราซื้อเป็นไอ้นี่นะ เรามาผสมผสมก่อน ปั๊บ อ่ะพอเราผสมแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปแลกนะผมเป็นร้านค้าแรกเลยละอย่าเพิ่งอัพตัวนะผมซื้อมาเลย อัพได้มาอันหนึ่งแล้วก็ซื้อเป็นกล่องแดงนะปั๊บพอเราได้กล่องแดงมาแล้วเนี่ยโอเคเราจะโยกเป็นจิวี่นะผม วันนี้ถือค่อนข้างที่ดวงดีนะที่ว่าเราได้แบบมาร้านค้าไอ้นั้นมันออกมานะ ครับมิสเตอร์จิวี่จงมาหาฉันซะนะแล้วก็รับมาอีก 3ตัวนะผม ค่อนข้างที่จะโอเคนะผมแล้วมันยังมีตรงนี้อีกนะอย่าลืมว่าดาวโชคดีเราก็ได้นะวันนี้ปั๊บปั๊บแล้วก็รับมาเลยปึ๊บ แล้วก็มาอีกปึ๊บ4ตัวนะผมเนี่ยเป็นไง แล้วก็จัดมาเลยครับผมจีนะปั๊บ รับมาสมปึ๊บ โอเคตอนนี้มันก็มีครบแล้วหรือเปล่าหรือว่าขาดตัวหนึ่งน่าจะขาดตัวหนึ่งนะผมตอนนี้ผมมี7นะขาดตัวเดียวตัวเดียวไม่ใช่ปัญหาผมสามารถแลกได้ละ ผมมีกล่องที่ค่อนข้างดองไว้ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราจะเลือกทรัพยากรที่คุ้มค่าที่สุดก็คือผมมี18พิเศษใหญ่นะผม สามารถเลือกได้เลยนะเพราะว่า ถ้าเลือก4อันก็เหมือนอาวุธเทพแดงแค่อันเดียวก็ไม่เป็นไร4 4 16แต่ว่าเดี๋ยวนะผมขาดเท่าไหร่ โอ้ย ผมขาดนิดเดียวเอง80พอแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้อะไรเยอะด้วย ปั๊บเห็นไหมพอละ178เหลือๆครับทุกคน2กล่องครับเท่ากับถุง อะไรนะถุงเคล็ดลับ1ถุงโอ้โหเอาเรื่องนะ <laughs> ถ้าคิดอย่างนี้นี่เอาเรื่องอยู่นะถุงเคล็ดลับ1ถุงเนี่ยแต่บวก10เนี่ยอาจจะแบบโหดขึ้นนะผมเมื่อโจมตีถ้าเป้าหมายจุดชนะติดเผาไฟเผาไหม้นะผมสร้าง damage ใส่เขาเพิ่ม 75% โอ้โห ถือว่า PP เราอาจจะแบบอาจจะไม่แพ้เลยก็ได้นะ ต่อไปเราจะอัพเป็นอันนี้ต่อนะผมก็คือเราขาดไอหินแดงๆนี่แหละโอเคแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรละเดี๋ยวนะมันมีกิจกรรมแรกอยู่วะ เขาออกไปแล้ว วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายพอดี ไหนดูดิ อ้าวออกไปแล้วถ้าออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขายแม่งเลยเนี่ยมันไม่ได้ใช้ว่ะ700นะ ป้าบโอ้ยขออนุญาตเอาเงินมาเล่นก่อนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดอกไม้นะผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเติมเอาด้านบนนะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะผมต้องวันสุดท้ายวันที่3นะผมอันนี้ก็รับของไป เปิบอันนี้การันตีแพนด้านะผมถ้าใครมีพลังงานนะ แพนด้าก็โอเคนะผมไม่ได้แย่นะแต่ไม่ได้เล่นนะ <laughs> ไม่ได้แย่แต่ไม่ได้เล่นนะแปลกๆใช่ไหมนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปอันนี้ก่อนแล้วกัน อะไรนะอาวุธเทพอาวุธเทพ Ace Comeback ก่อนอาวุธเทพนี่เดี๋ยวผมขอสกัดกันแล้วกัน ผมสกัด มีพันกว่า35โอเค31 32 33 34 35โอเค ผมว่านะถ้าสกัดดาบ บวก50อุ้ยแมนยำ4% อะไรวะเนี่ย สกัด40ลบเร็ว2%ก็สกัด45ทั้งตัวผมว่าน่าจะโหดละ แต่ว่าผมมีนี่อยู่ไง ซื้อแม่งเลย เฮ้ยซื้อมา พลังงานอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะผมแล้วก็ เฮ้ยมีคนเชิญผมลง55ว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยเฉียงไปนู่นเด้แม่งกีกาชิบหายกดไปแม่งโดนปุ่มโฮมบ้าไปแล้ว สกัดเสื้อแล้วกันนะ1 2 3 4 ก็ยังขาดค่อนข้างที่เยอะอยู่ดีนะเอาไงดีวะ งั้นเราสกัดหมวกแล้วกัน เผื่อเราจะทนพิษบาดแผลได้นานขึ้น เกือบ40แต่ก็น่าจะ40อยู่เท่าที่ผมเดาละ มาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรียกแสลงได้ผมซื้อมาเมื่อกี้ใช่ไหม ปึ๊บ68เลยนะ ปกตินี่ขึ้นวันละ1เลเวลนะค่อนข้างดีน้อยเลยนะ <laughs> รับมาผมปึ๊บโหได้ 2,000 เลยนะตะกี้เห็นปะ ค่อนข้างที่โอเคเลยมี 4,000 ละ refresh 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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ววะปึ๊บ มันไม่ค่อยออกนะจริงๆไอ สมบัติของตัวละครขุนพลดังเนี่ยออกโคตรยากเลยแม่งต้องซื้อในร้านค้านี้เท่านั้นด้วยนะ มันไม่มีขายนะประเด็นนะไอ้กล่อง18นั้นน่าจะมีขายได้ละจริงๆ <laughs> แต่เขาไม่เอามาขายนะเซิร์ฟนอกก็ไม่มีเหมือนกันเข้าใจได้ เราต้องหาในร้านค้านี้เท่านั้นอันนี้อยู่ที่ดวงจริงๆนะเติมซื้อก็ไม่ได้นะแต่มันโยกได้ประเด็นอะโอเค เอาอาวุธเทพอยู่ไหนวะเทพอาวุธเทพ ฟรีหนึ่งครั้งขอบคุณครับโอ้โหได้มา3อัน เอาเรื่องอยู่นะซื้อเนี่ย50อันอะ แล้วก็ซื้อนี่100อะ แล้วก็อย่าไปบดแค่นั้นครับอย่าไปปลดดันใหม่เพิ่ม Let's go baby เดี๋ยวดูครับว่าบวก4นั้นมันรุนแรงขนาดไหนนะ แต่ไม่มีดูดเลือดเหมือนเดิมนะ <laughs> ถ้ามีดูดเลือดนี่จะแบบโอ้โหโคตร OP เลยนะ เป็นไงล่ะนี่ขนาดไม่มีดูดเลือดนะถ้ามีดูดเลือดนี่ ไม่อยากคิดสภาพนะเย้เฮ <laughs> ฮ่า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  เกือบตายเชี่ย โอ้ย เฮ้ย อดทนไว้จี เฮ้ยเจ้าจะโหดแข็งเก่งนะไม่ช้าแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องสับเล่นซูเซกันนะไม่ไหวแล้วผมจะไปฟาร์มนะทองเริ่มร่อยแหล่ร่อยแหล่ละ อุ้ยชี้ก็ผ่าน ขออีกทีนึงแล้วกันเผื่อแม่งไม่ติดขี้นะ อันนี้ดื้อจริงๆเลยนะเราเนี่ยฮ่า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  ต้องแรงหน่อยเว้ยจีเว้ยเป่าทีนึง ไม่ตายโอ้ เป็นไงเป็นไง ดูกูดูภูมิใจนะเนี่ย โอ้ย100 อัน แบบนี้แบบนี้งั้นก็ <coughs> บวก4เลยแล้วกันนะ ปั๊บนี่ยังไงก็บวก4นะผมเอามาเลยครับผม จงมาอาวุธเทพของฉันอยู่ไหนวะ อาวุธเทพที่ฉันใฝ่ฝันและเป้าหาเฮ้ย กองสีแดงอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ลีฝั่งนี้ผมดูแต่ฝั่งขวาอ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้ ใช้160อันนะ เชี่ยเดี๋ยว126นะผม160พิมพ์สวรรค์เผาไหม้นะผม ปึ๊บเอาเทพ มาแล้วครับ2เล่มปาบเป็นไง แล้วเราก็ขึ้นเลย เดิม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 บวก4ขึ้นมาครับผมย้ำวันนี้วันที่14นะวันที่14ก็บวก14เอ้ยบวก4เพิ่ม10 เซนนะผมเยอะไหม 3 2 1 เอ๊ะครบ ไม่มีอะไรละ แต่ว่าทองเรายังเหลือ ไม่ใช่ทองเงินเรายังเหลือ ฉันยังหายใจอยู่ บวกไปเลยครับ ปั๊บ100สุดยอด ฟูทีม เลื่อนขั้นได้ครับผมก็ เลื่อนขั้นไปเลยเขาอาจจะปลุกตื่นตัวหลักก่อนนะผม โอเคขาดเยอะอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะผม ส่วน 12% ต้องใช้อีเกียรใช่ไหมครับใช่ครับอีเกียรนั่นแหละตึงสุดละ ประมาณนี้แล้วมั้งผมไม่ต้องอัพเยอะหรอก ไหนดูดิ อันนี้ฟรีใช่ไหมเคฟรีอัพไป สมบัตินี้เริ่มติดละเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนเข้ามาขายอีกทีหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรแบบ น่าตื่นตาตื่นใจ อันนี้น่าจะได้ละ60อัน ปั๊บ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมต้องเติมอีก3วันใช่ไหมจะได้เนี่ย ผมได้นี้ปุ๊บผมได้นี้ด้วยนะพ่วงมาอีก2อันโอ้ก็โอเคนะผมในระดับหนึ่งนะ แล้วผมก็จะขึ้นถ้าสมมติเรามีเม็ดทองนะเราจะขึ้นดาบก่อน พอขึ้นดาบเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดีผมจะขึ้นอะไรเป็นชิ้นต่อไปนะผม อาจจะต้องดวงจิตก่อน ประมาณนี้ดวนอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวนะร้านค้าข้ามเซิร์ฟไปไหน นี่เลย ขาดอันไหนก็ซื้อนั้นนะ206โอ้ย ขาดอันไหนก็ซื้อนั้นว่ะ มีอีกปะ อันนี้มาไงวะเนี่ย ผมโยกได้ไหม ผมมีนี่ทั้ง3อัน แต่ขาดไอหินแดงหินก้อนแดงๆนั่นแค่2เลยนะ ไม่น่าคณามือหรอกต้องหาก่อนไหม2ก้อน น้องพี่ออกมาเหอะ เอ้ยไม่ต้องละได้ละขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเอามาผสมก็ได้ไม่เป็นไร สมบัติ ปั๊บ มาครับผม ตังขาดอีก 20,000 วะทุกคน หาจากไหนดี อ้าวครบ ตึ้ง1 ดาวครับผมย้ำวันที่14แต่พลังบวกค่อนข้างน้อยนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหอันนี้ก็โหดขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะนะ แต่ก็ยังไม่พอนะผมว่าเดี๋ยวเข้าว่ากันอีกทีหนึ่งตัวเดียวผมก็พลัง5 ล้านนะผมถ้า เรากดดูชั้นดับนะ เนี่ยเกือบจะเซงที่2เซงที่3เซงที่6เซงที่7เซงที่8เซงที่9ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยยังไม่แซงเลยนี่หว่า แต่โดยรวมส่วนตัวเนี่ย ก็โอเคอยู่ แต่กองทัพผมยังที่2นะพลังรวมน้อยไม่ใช่อะไรใช้บอท นะผมเพราะว่าเราต้องการอัพเลเวลกองทัพให้ได้ไวที่สุดนะวิว5แล้วตอนนี้ก็อีกสัก 5-6 วันก็น่าจะวิว6นะผม โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย่